สวัสดีค่ะ ตอนนี้จะมาทดสอบไอตัว CR 180 ที่ลูกค้าแจ้งว่าใช้ไม่ได้นะคะ น็อตที่ลูกค้าใช้เนี่ย คือมันใช้กับตัวรางในการประกอบเท่านั้นนะคะ เริ่มค่ะ คือน็อตที่โรงงานให้มาเนี่ย มันเป็นไว้สำหรับประกอบรางทั้งชุดนะคะ ไม่สามารถที่จะไปประกอบตัวอื่นได้ ถ้าตัวอื่นเนี่ยลูกค้าต้องซื้อน็อตใหม่เองนะคะ น็อตตัวสั้นที่ให้มามันเป็นสำหรับประกอบมุมนี้นะคะ เห็นลูกค้าเอาไปใช้ประกอบกับไม้ซึ่งมันไม่ใช่นะคะ หรือประกอบกับตัวอื่นมันไม่ใช่นะคะ ต้องเป็นสำหรับตัวนี้เท่านั้นนะคะ นี่คือน็อตตัวยาวนะคะ ที่ต้องประกอบกับรางแบบนี้นะคะ สรุปแล้วตอนนี้เราประกอบรางเสร็จแล้วนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ สวัสดีค่ะ